ฟังกันนะครับ วันนี้รายการเรามี นะน้องๆนะครับ นะจะมาร่วมดำเนินรายการด้วยกับโครงการของ ที วาย ซี นะครับ นะ TYC ยังคลับเนี่ยนะครับน้องๆก็ได้นะจะมาพบปะกับพี่น้อง นะที่ฟังรายการมุมบันเทิงทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า MHz นะครับสถานีวิทยุท้องถิ่นอำเภอบ้านนาซึ่งผลการรับฟังเนี่ยปกคลุมทั้งจังหวัดนครนายกครับนะไม่ว่าจะเป็นปากพลีเลยไปถึงปราจีนบุรีจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอบ้านนาอำเภอนะองครักษ์ก็ฟังกันได้นะครับวันนี้น้องๆมาแล้วจากโรงเรียนนะนวคนวมะแล้วก็อีกหลายโรงเรียนนะครับมาแล้วก็ขอเชิญ น้องๆได้สวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับเชิญครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ครับก็มีน้องๆจากโรงเรียนอะไรบ้างครับ
นวมราชานุสรณ์ครับ
แล้วโรงเรียนอะไรอีกครับ
นครนายกวิทยาคมค่ะ
และก็
บ้านดงวิทยาคารครับ
บ้านดงวิทยาคารนะน้องๆนี่ก็ก็ก็อยู่ในโครงการอะไรเนาะ
ที วายซี
ที วายซี
อ่า TYC ยังขับ
ครับ
ใช่ไหมนะโครงการนี้เป็นยังไงนะก็ไม่ได้คุยกันเลยลองลองเล่าให้ฟังนะเริ่มต้นเนี่ยนะครับวันนี้มากับอาจารย์ นะที่มาด้วยอาจารย์นะ เอ่อ
สุรพลครับสุรพลครับสุรพล
เอ่อท่านอาจารย์สุรพลเนาะท่านพานักศึกษามาก็อ้าวนะโครงการนี้นะครับน้องๆได้เล่าเล่าโครงการให้คุณผู้ฟังได้รับฟังหน่อยนะครับ
ครับ โครงการนี้นะครับเป็นที่มาก็คือ ทีโอ
เออ
ที ได้คัดเลือกนักเรียนตามโรงเรียนนะครับเป็นการรวมกลุ่มของเยาวชนนะครับ
อืม ครับ
เพื่อมาอบรม ไอ ที เพื่อให้ไปพัฒนาชุมชน แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวการค้าขายต่างๆครับ
อืม
เพื่อเพิ่มรายได้ให้ น้องๆในชุมชน ครับผม
อืม
และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดนครนายกเราเนาะแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยมากมายนะโดยเฉพาะนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆที่โดนคัดเลือกมานี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียกว่าโชคดีนะครับโครงการนี้ก็ท่องเที่ยวนี่เรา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 ไป
ครับผม
นะส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงนะฮะการประชาสัมพันธ์หรือยังไงนะใครใคร
ค่ะ ก็ได้ข้อมูลมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครนายกค่ะ จะเป็นผู้ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
อืมอืม สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกา นะวังตาไคร้หรือว่านะเขื่อนขุนด่านปราการชลอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
อ่าน้องๆก็ได้นะเป็นคนที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเราชาวจังหวัดนครนายกนะครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะจะทางนะโครงการนี้จะเลือกโรงเรียนเนี่ยนะประมาณประมาณกี่ท่านครับ
โรงเรียนละสิบคนค่ะ
โรงเรียนละสิบคนก็เยอะน่าดูเหมือนกันนะนะนะฮะก็เอานะฮะนอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เมื่อสักครู่นี้น้องได้บอกว่าจะมีมีโครงการอะไรอีกนะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับนะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ครับ
อ้าว
พวกอาหารโอโอท็อป
อ๋อสินค้าโอท็อป
ครับผม
นะ เกี่ยวกับส่วนโอท็อปอะไรบ้างครับสินค้าโอท็อปโลก
ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนค่ะ เป็น
อืม
อาหาร แล้วก็เครื่องประดับของใช้ค่ะ
อืม อ๋อของใช้ประดับอะไรต่างๆเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ยในจังหวัดนครนายกเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
เราก็เผยแพร่นะให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวนะ จังหวัดนครนายกเราในฤดูกาลต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือมะยงชิดมะปรางหวานนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเรากรุงเทพกลางหวานแล้วก็จะเป็นงานของนะเกษตรจังหวัดนครนายกที่นะอาก็ได้มีโอกาสได้ไปพูดไปคุยก็น้องมาตั้งบูธด้วยหรือเปล่า ไม่มาจะ
ไม่ได้ไป
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ตั้งนะไม่ตั้งบูธนะครับ ก็เอานะฮะนอกจากจะส่งเสริมแล้วมีมีอะไรอีกไหมมีอะไรที่จะส่งเสริม นะนอกจากจะหนึ่งการท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าโอท็อปแล้วนะฮะอ่าอีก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 ประเด็นหนึ่งคือ
การนำ การนำการนำเสนอ
การนำเสนอ
การนำเสนอ
อ่า
แล้วก็การรักโลกร้อน
เออรักโลกร้อนเป็นยังไงรักโลกร้อนเนี่ยเราฟังเลย <laughs> รักโลกร้อน
ก็ใช้ไอทีเกี่ยวกับด้านที่ถูกต้องค่ะ เกี่ยวกับ
อ๋อ
ช่วยกันรณรงค์แบบให้ใช้แบบเอานำ
เอาที่
นำเอาของไอทีมาใช้เกี่ยวกับการรักโลกร้อนเช่น ช่วยรณรงค์ค่ะ
อ่า เราลงแบบไหนแบบ
ก็ช่วยกันโปรโมทว่าของชิ้นนี้สามารถนำเอามารีไซเคิลได้ค่ะ
อ๋อ เอ่อลดโลกร้อนอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
ค่ะ
เออแล้วก็มีอะไรมีอะไรอีกนะหลายๆอย่างที่เมื่อกี้คุยไปผมก็จำไม่ได้นะ นอกจากนะช่วยรณรงค์เรื่องสินค้าโอท็อปเรื่องการท่องเที่ยวนะต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมีอะไรอีกนะ
การติดต่อสื่อสารของที่ติดต่อกับกลุ่ม
เออ เออการนี้สำคัญก็คือการติดต่อสื่อสารเนาะ
ครับผม
ครับผม
เออของของ ที โอ ที ใช่ไหม
ครับ
อ่ามีโครงการแบบไหนครับมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
การติดต่อสื่อสารนะครับ
อืม
ถ้าจะติดต่อพวกเราก็เข้าไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage เอ่อ
อืม
TYC ชุมชนบ้านดงครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็มี YouTube แล้วก็เว็บไซต์ก็ TYC ชุมชนบ้านดงเหมือนกันครับ
อ๋อที่ Bandong อะนะ
ครับ
Bandong ใกล้ใกล้ๆกับนาวังตะไคร้ใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
เออนะฮะก็เป็นเอา นะเป็นสิ่งที่ที่ดีนะฮะก็ใครที่ฟังรายการนี้ก็อยากจะจะจะกดก็กดไปที่โครงการอะไรนะ ทีวายซี
ทีวาย ซีชุมชนบ้านดงครับ
ชุมชนบ้านดงจำง่ายนะครับนะอ่าวันนี้ก็น้องๆนะครับนะจากจากท่านแรกคือคือชื่ออะไรบอกด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ชื่อแจ๊บครับ
แจ๊บนะ <laughs> ชื่อจริงนามสกุลจริง
จริงชื่อจริงลูก
พัชรพลบุญอินทร์ครับ
อ่าแล้วคุณหนูล่ะ
สุชาวดีอดุลยวัฒน์ค่ะ
อ่า
เจษฎา คล่องแคล่วครับ
อ่าแล้วไอ้เพื่อนเพื่อนข้างหลังอ่ะ
ชื่อทศพล กุลประยงค์ครับ
อ่าอ่า
ติลกเงื่อนกับขิมครับผม
อ้าวมาด้วยลูกนะ
เทียนชัย เสริมเทียมจันทร์
อ๋อชื่อเทียนชัยนะฮะก็เอาเป็นเรียกว่าน้องๆได้มาร่วมรายการของเรานะครับรายการเราก็น่ายินดีนะครับรายการนี้ผมมีสองชั่วโมงตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะถ้าเวลาไม่พอเดี๋ยวต่อคุณอำพันธ์อีกสองชั่วโมงก็ได้นะฮะ ก็น้องๆก็อ้าวมาดำเนินรายการถ้ามีเวลามีอะไรรายละเอียดเนี่ยนะมีอะไรอยากจะคุยอีกนะนะเผยแพร่ให้กับนะพี่น้องชาวจังหวัดนครนายกเราได้รับทราบนะครับการคัดเลือกอะไรต่างๆเรื่องชุมชนเรื่องอะไรเราอธิบายลูกอ่ะนะมีอะไรที่อยากจะเล่านะ เออ
ครับเอ่อผมขอเชิญชวนนะครับมากดไลค์
อืมอืม
Facebook Fanpage ของพวกเราเยอะๆนะครับ ที่ TYC ชุมชนบ้านดง
เออ
เอ่อแล้วก็เข้าไปติดตามข่าวสารของพวกเราในเว็บเพจได้เลยนะครับ TYC ชุมชนบ้านดงเช่นเดียวกันครับ
อย่างคุณผู้หญิง
ค่ะ ก็สามารถโทรติดต่อได้เบอร์ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
สี่สามเจ็ด เก้าหกเก้าห้า ค่ะ พวกเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ
อืม อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สามเจ็ด เก้าหกเก้าห้า
อืม
ค่ะ
เก้าหกเก้าห้านะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะฮะก็เป็นนะที่ความรู้นะครับน้องๆเราก็ถือว่า
อยู่ชุมชนบ้านดงเหรอ
มีมีโอกาสได้ไปเป็นตัวแทนนะครับของโรงเรียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะนวมะ
นวมะ
อ่า
นวค
นวคแล้วก็บ้านดง
บ้านดงครับ
บ้านดง
นะบ้านดงอ่าอันนี้ก็เป็นโครงการ TYC ยังขับนะฮะอันนี้ก็เมื่อกี้น้องๆบอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เก้า หก เก้า ห้านะฮะอันนี้ก็อ่ะน้องๆก็ยินดีนะครับแล้วก็ทุกคนเสียงดีหมดแล้วเนี่ยนะจริงนะเนี่ยนะเพราะว่ามันเสียงเสียงที่เหลือนมาตรฐานนะฮะเหมือนกับนะจัดรายการได้เลยนะฮะน้องๆเสียงเสียงขนาดพูดไกลไกลไมค์ด้วยก็ยังเสียงดีเสียงมีเสน่ห์เลยนะครับก็ทางโครงการมีอะไรจะใช้นะคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์เป็นสื่อกลางยังไงก็เราก็ยินดีนะครับที่จะติดต่อประสานงานมาทางคุณวรนุชใหม่ปิยะนะครับนะผู้บริหารของ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้เรายินดีนะครับเพื่อนะสังคมของนะจังหวัดนครนายกของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารข่าวบริการอะไรต่างๆเนี่ย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า จะเป็น นะวิทยุที่ข่าวสารมากที่สุดแล้วเรานะเป็นรายการที่จัดสดนะจัดสดคือมีข่าวมาปุ๊บเนี่ยนะฮะสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนะอยู่ตามถนนหนทางอะไรต่างๆมีผู้แจ้งมาเนี่ยเราก็ยินดีเหมือนกับวันนี้น้องมาโดยที่นะอาก็ไม่รู้ว่าน่าจะมีที่มาเล่นรายการสดกันเลยคือเปิดไมค์กันได้เลยเพราะว่ารายการเรา นะจัดสดไม่เหมือนกับเทปเนี่ยก็ถ้าเทปนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับนะก็อันนี้ก็ยินดีนะครับน้องๆก็มีอะไรจะฝากเพื่อนๆมีอะไรจะฝากนะทางนะทีมงานนะครับนะทีมงานมีมีอะไรจะจะฝากแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ อ่าลูกเอา อ่า
ค่ะ ก็ขอฝาก TYC ชุมชนบ้านดงด้วยนะคะ
อ่าอ่าทีทีชุมชนเนาะอ่าแล้วก็น้องๆด้วย
อย่าลืมเข้ามากดไลค์เพจพวกเราเยอะๆนะครับ TYC ชุมชนบ้านดงครับ
เออ <laughs> แล้วก็อ้าว ไม่มีอะไรครับเพราะว่า สิบนาทีแล้วนะฮะก็อยากให้คุยอะไรอีกนะมีอะไรคุยเรื่องความรักมีไหม
บอกก็ติดเอง
ชอบโชน
ดีเลย ผ่านไปเลย
ชอบโชนชอบโชน
<laughs> เออ
บอกรักกัน
หรือจะเอาสักเพลงดีไหมมีเพลงไหม
อ่ะร้องไหมโอเคเลย
<laughs> เออนะเอาก็ก็มีมีไม่ไม่ใช่มาก็อยากให้ใช้เวลาเยอะๆหน่อยเนาะ
ครับ
นะแค่นี้มันก็แค่สิบนาทีเองนะฮะ เดี๋ยวน้องๆก็มีอะไรอยากจะคุยให้คุณผู้ฟังได้ได้รับทราบรับฟังกันบ้างนะฮะ นะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องนะไปมีประสบการณ์ถ้ามีปัญหาอะไรที่เราไปทำงานเนี่ยมีไหมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
เมื่อกี้ถามดิมาห้าหกตัวไป
นะ อ่าประสบการณ์ที่เราไปทำงานเนี่ย
ก่อนหาเลย
นะ มันสะดวกไม่สะดวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะอ่ะน้องผู้หญิงนี่คุยดิเอ่อคุยเล่าให้ฟังอุปสรรค
ค่ะก็โครงการนี้พวกเราทำกันด้วยใจค่ะ ช่วยกันทำงานค่ะ
อ่า
เพื่อโปรโมทท้องถิ่น แล้วก็
อืม
ของโอท็อปสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อจังหวัดนครนายกค่ะ
อืมโอท็อปนี่สำคัญนะอ่าของของ เอ่อของโอท็อปเรื่องของจังหวัดนครนายกเรื่องท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งที่ ที่ที่ดีนะครับนะอันนี้ก็นะจังหวัดนครนายกของเราก็เป็นจังหวัดที่ตอนนี้ก็เป็นจังหวัดอะไรอัจฉริยะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เอออัจฉริยะนี่นะครับ
สมาร์ท
ก็ ตอนนี้ก็จังหวัดอัจฉริยะในบ้านเราก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรื่อง ตอนนี้ก็เรื่องความสูงความสูงเช่นนะเสาวิทยุเรื่อง นะเอ่อเสา ที โอ ที อะไรอย่างเงี้ยมีมีมีปัญหาไหมเคยมีปัญหาไหมกับกับกับนะอ่าเกี่ยวกับความสูงของเสาอากาศนะความสูงของตึกของ เอ่อของ นะไม่ว่าจะเป็นประปาหมู่บ้านอย่างเงี้ยหนูนะหมายความว่าเขาห้ามนะผังเมืองก็ห้ามสร้างเกินสิบห้าเมตรนะ นะบางที่อาจแค่สิบสามเมตรเองทีเดียวนะแต่ว่าก็คงจะใช้เวลาอีกประมาณสักสี่ห้าปี <laughs> ใครจะสร้างตึกสร้างนะเสาวิทยุอะไรก็ลำบากตอนนี้นะครับหลายที่ก็นะนี่คือจังหวัดอัจฉริยะของเรานะครับนะจังหวัดอัจฉริยะนะตอนนี้ก็มีกำหนดนะทางผังเมืองเนี่ยห้ามเกินสิบห้าเมตรฉะนั้นตามหมู่บ้านเนี่ย
แล้วเข้ามาในชีวิต
นะหมู่บ้านหรือว่าตามหอกระจายข่าวจะสร้างนะครับหอกระจายข่าวเนี่ยหรือว่านะจะเป็นถังน้ำเนี่ยก็ห้ามเกินสิบห้าเมตรนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะความแรงของน้ำก็จะลดลงว่างั้นเถอะนะครับอันนี้ก็อ่ะนะไม่ น้องๆอาจจะไม่รู้เนาะนะนะนะครับอ้าวก็ต้องขอบใจมากนะครับ
ครับและสุดท้ายนะครับขอฝากเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่
อ่า อ่า
สนใจนะครับจะเข้ามาร่วม
อ่าอ่า
กับพวกเราได้ที่ TYC ชุมชนบ้านดงนะครับสามารถ ติดต่อหรือว่ากดไลค์เราทางแฟนเพจ TYC ชุมชนบ้านดงแล้วก็คอมเมนต์มาหรือว่า ส่งข้อความมาก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งสี่สามเจ็ดเก้าหกเก้าห้าค่ะ
อืมอืม
ครับผม
อ่าแล้วเรามีอะไร
แล้วก็ถ้าเกิด คนทางบ้านมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่พวกเรายังไม่เคยรู้ก็ส่งมาในแฟนเพจ
เออ เออ
Facebook ได้ครับผม
เข้าท่าเลย
ครับสามารถแนะนำกันได้ครับ
ครับ
อืมสถานที่ท่องเที่ยวที่แหม อยากจะโปรโมทอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อาจจะเห็นธรรมชาติอยากจะเห็น อ่าจากจะเอามาอำเภอบ้านนาเงี้ยนะ
ครับ
อำเภอบ้านนาอ่าพระพุทธชินราชที่ใหญ่ที่สุด อ่าในประเทศไทยนะก็คือที่น้ำตกกระอ่างเราเงี้ยนะโปรโมทได้เงี้ยเนาะ
ครับผม ครับ
เออแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกอะไรต่างๆก็เอาละนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็รายการนี้ก็ยินดีที่จะ อ่าท่านจะอยากจะมาออกอากาศอีกหรือว่าในช่วงไหนก็ได้ก็ทางสถานีเราโดยคุณวนุชใหม่กิมิยะเนี่ยก็ก็ยินดีที่จะไม่ว่าจะเป็นนะโครงการนี้ก็โครงการนะ TYC เนี่ยหรือว่าโรงเรียนต่างๆที่ฟังรายการนี้มีกิจกรรมอะไรที่จะมาร่วมกับทางสถานีก็ก็ยินดีนะครับวันนี้ก็เอาจากน้อง อ่า ชื่ออะไร
แจ๊บครับ
แจ๊บเนี่ยแจ๊บ <laughs> แจ๊บแล้วก็น้อง
ปูนค่ะ
น้องโฟน
แล้วก็เอครับ
น้องแจ็คน้องโฟนน้องเอน้อง
มอสครับ
น้องพอนะนะ
มอส
น้องมอสโอ้
ก๊อฟครับ
น้องก๊อฟด้วยนะเออเสียงหล่อกันทุกคนเลยนะ <laughs> เสียงคำบันยังสู้ไม่ได้อะอ้าวแล้วอีกคนชื่ออะไร
อาร์มครับ
น้องอาร์มนะอ่าวันนี้ก็ เอาสักเพลงนะ
<laughs>
<laughs> อ้าวก็ขอบอ่านะอ่าก็ยินดีนะฮะอ่า ก็เอาแค่นี้นะ
ครับพวกผมขอขอบคุณ
ครับ
ทางสถานีที่
เออ เออ
ให้ สถานที่แก่พวกเราในการออกอากาศครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ